สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ในหน้าช่องเทพบอลกันด้วย สวัสดีแฟนๆของช่องเทพบอลกันด้วยนะครับ กลับมาเจอเจอกันกับเบนซ์คนนี้คนดีคนเดิมกันเหมือนเช่นเคยนะครับ กลับมาเจอเจอกันทีไรก็จะมีบทความวิเคราะห์วิจารณ์ทัศนฟุตบอลดีๆมาฝากพี่พี่ เอฟ ซี แบบนี้ทุกๆวันกันเหมือนเช่นเคย มาเจอเจอกันวันนี้ในวันพุธที่ สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ในหน้าช่องวันนี้เบนซ์จัดมาเสิร์ฟให้ สอง คู่เน้นๆนะครับในรอบรองชนะเลิศทั้งยูโร สองพันยี่สิบสี่ และก็โคปาอเมริกา สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ก่อนที่เราจะไปพูดคุยลงลึกรายละเอียดในบทความวิเคราะห์วิจารณ์ทั้ง สอง คู่วันนี้นะครับ ก็แสดงความดีอกดีใจกับพี่ เอฟ ซี กันเข้าไปด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่ติดตามเบนซ์ในหมู่บ้านติดตามเบนซ์ในครอบครัว เก้า วันติดๆเข้าไปแล้วนะครับสำหรับชุดอัลบั้มที่เบนซ์วางไว้ให้แตกเต็มเบลกันอีกแล้วนะครับ ก็แสดงความดีอกดีใจด้วยนะครับ ส่วนมีท่านใดที่ติดตามเบนซ์อยู่ในหน้าช่องแบบนี้นะครับ อยากเข้ามาติดตามแนวทางเพิ่มเติมที่มันนอกเหนือกว่าในหน้าช่อง ก็ลองเปิดอกเปิดใจนะครับ เข้ามาเป็นหนึ่งในสมาชิกครอบครัวของเบนซ์เทพบอลการันตีความสดชื่น การันตีความฟินกันอย่างแน่นอน ง่ายนิดเดียวครับพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านท่านใดที่ยังไม่ได้อยู่ในหมู่บ้านนะครับ แอดไลน์มาตามนี้ได้เลยที่ แอท บี แซด เก้าหนึ่งหนึ่ง อย่าลืมว่ามี at sign นำหน้า หรืออีกหนึ่งช่องทางเบนซ์จะทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์และปักหมุดไว้ให้นะครับสำหรับช่องทางการเข้าหมู่บ้านช่องทางการเข้าครอบครัว และที่สำคัญเลยนะครับพี่ๆ เอฟ ซี ท่านใดที่รับฟังรับชมอยู่ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติ๊งติ๊งติ๊งนะครับเป็นกำลังใจให้กับทีมงานเทพบอลทุกๆท่านด้วย วันนี้ไม่รอช้านะครับวันอังวันพุธที่ สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในหน้าช่องวันนี้นำมาเสิร์ฟ สอง คู่ด้วยกันนะครับ ขอมองที่ยูโรอีกหนึ่งคู่ในรอบรองชนะเลิศกันก่อนเลยนะครับ คิกออฟเวลาตีสองตรง จะเป็นทางเนเธอร์แลนด์เจอเจอกับทีมชาติอังกฤษนะครับ ด้วยโจทย์ด้วยกำแพงวันนี้ ก็ต้องบอกว่าเข้ามาถึงรอบรองชนะเลิศรอบ สี่ ทีมสุดท้ายแบบนี้นะครับ รอบน็อกเอาท์นะครับ โจทย์กำแพงทีมใหญ่เจอเจอกับทีมใหญ่นะครับ ก็คงไม่มีโจทย์ไม่มีกำแพงเท่าไหร่ เพราะโจทย์เปิดมาวันนี้เหมือไหนเหมือกันเลยนะครับ ไม่มีใครได้เปรียบไม่มีใครเสียเปรียบนะครับ เรามามองจาก head to head ที่เจอเจอกันก่อนเลยนะครับ ย้อนกลับไปเนเธอร์แลนด์กับอังกฤษเจอเจอกันนะครับ เป็นทางยูฟ่าเนชั่นลีกในปี สองพันสิบเก้า เสมอกันมา หนึ่งหนึ่ง นะครับ ส่วนผลงานของเนเธอร์แลนด์ในทัวร์นาเมนต์นี้ยูโร สองพันยี่สิบสี่ ทำผลงานได้อย่างโดดเด่นมาก ยิ่งรอบน็อกเอาท์รอบ สิบหก ทีมสุดท้าย ชนะโรมาเนียมา สามศูนย์ รอบ แปด ทีมสุดท้ายนะครับผมพลิกแซงชนะตุรกีมา สอง ประตูต่อหนึ่ง ผลงานของพวกเขาค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยก็ว่าได้ ส่วนทางทีมชาติอังกฤษนะครับ ขวัญใจมหาชน ทีมชาติขวัญใจมหาชน ก็ต้องบอกว่าเหมือนเช่นเคยเลยครับผมทำผลงานได้แบบอืดๆหนืดๆจับๆมา ตั้งแต่เปิดทัวร์นาเมนต์มาจนถึงรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายที่ไปชนะสวิตเซอร์แลนด์ด้วยการดวลจุดโทษแล้วเป็นทางอังกฤษที่แม่นกว่านะครับก็ต้องบอกว่ามาเจอเจอกันนั้นนัดนี้นะครับด้วยคุณภาพนักเตะด้วยคุณภาพทีมรวมไปถึงสตาร์ดังๆนะครับก็ต้องล้นทีมเลยทั้งเนเธอร์แลนด์แล้วก็อังกฤษซึ่งเบนซ์มองว่าวันนี้นะครับเจาะลึกลงไปดูรายละเอียดแล้วนะครับตัวผู้เล่นหลักๆอังกฤษรวมไปถึงทางเนเธอร์แลนด์อยู่กันครบส่วนทางอังกฤษมีข่าวดีคือแบ็กซ้ายที่อ่าเชาเกตนะครับเรียกมานัดที่ผ่านมาลงประเดิมสนามเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโอกาสที่ลุคชอวันนี้จะออกสตาร์ทเป็น สิบเอ็ด ตัวจริงนะครับในฝั่งซ้ายในแบ็กซ้ายมีโอกาสสูงมากซึ่งหลักๆเลยวันนี้เบนซ์มองว่าจะเป็นบอลที่ค่อนข้างสูสีเป็นบอลที่วัดกันด้วยความผิดพลาดทีมใดมีความผิดพลาดน้อยกว่าโอกาสที่จะผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศมีเยอะมากซึ่งใน เก้าสิบ นาทีเบนซ์มองว่าอาจจะเป็นเกมที่กินกันไม่ลงแต่ถ้าใน เก้าสิบ นาทีกินกันลงเบนซ์มองว่าดวงทีมชาติอังกฤษดวงเซาเกตวันนี้ทัวร์นาเมนต์นี้มีเต็มเปี่ยมอาจจะผ่านเข้าไปในรอบชิงชนะเลิศก็ได้แต่หลักๆเลยนะครับเบนซ์มองว่าอาจจะจบไม่ลงใน เก้าสิบ นาทีแล้วไปวัดใจกันใน หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีอาจจะไปถึงดวลจุดโทษก็ได้แต่ถ้าให้เลือกว่าใน เก้าสิบ นาทีใครจะเป็นฝ่ายนะครับคว้าชัยและผ่านเข้าไปในรอบชิงชนะเลิศได้เบนซ์มองว่าอังกฤษมีภาษีทีมที่ดีกว่าอังกฤษมีผู้เล่นสตาร์ดังๆที่จะชี้ชะตาได้มากกว่าการจบสกอร์ความเด็ดขาดในหน้าปากประตูแนะนำคู่แรกนะครับที่น่าเชียร์ในหน้าช่องให้มองที่ทีมชาติขวัญใจมหาชนอย่างทีมชาติอังกฤษและเราไปเสิร์ฟกันต่อในคู่ที่สองที่น่าเชียร์วันนี้ขยับมาอีกหนึ่งรายการหนึ่งทัวร์นาเมนต์คือโคปาอเมริกา สองพันยี่สิบสี่ เป็นรอบรองชนะเลิศอีกหนึ่งคู่ในค่ำคืนนี้นะครับจะเป็นทีมชาติอุรุกวัยเจอกับทีมชาติโคลัมเบียโจทย์คู่นี้เปิดมาเหมือนกันนะครับด้วยผลงานของทั้งสองทีมทำได้ยอดเยี่ยมมากนะครับผมผลงานด้วยการผ่านเข้ามาในรอบรองชนะเลิศอ่ารอบรองชนะเลิศได้แบบนี้โจทย์เปิดมาก็คือเปิดมาไม่มีใครได้เปรียบเปิดมาไม่มีใครเสียเปรียบเลยกันนะครับอ๋อต้องย้อนกลับไปนะครับ head to head ที่เจอเจอกันนะครับเพิ่งเจอเจอกันมาในเวิลด์คัพกลางปี สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมานั่นเองนะครับอ๋อกินกันไม่ลงเสมอกันมา สองสอง head to head ที่เจอเจอกันนะครับก็ถือว่าเป็นบอลที่คู่คี่สูสีกันมาเจอเจอกันทีไรผัดกันแพ้ผัดกันชนะแล้วก็ออกเสมอสามเกมล่าสุดที่เจอเจอกันระหว่างอุรุกวัยกับโคลัมเบียก็กินกันไม่ลงเลยนะครับเสมอทั้งสามนัดเลยไม่ว่าจะกระชับมิตรรวมไปถึงเวิลด์คัพกลางปีก็กินกันไม่ลงนะครับส่วนผลงานของอุรุกวัยในทัวร์นาเมนต์นี้พวกเขาก็ทำผลงานได้อย่างโดดเด่นมากนัดล่าสุดในรอบแปดทีมสุดท้ายก็ผ่านทีมชาติบราซิลเข้ามาได้ในการดวลจุดโทษแล้วก็เป็นทางอุรุกวัยที่แม่นกว่าส่วนทางทีมชาติโคลัมเบียณทัวร์นาเมนต์นี้พวกเขาทำผลงานได้อย่างโดดเด่นมากนะครับนัดรอบแปดทีมสุดท้ายนัดที่ผ่านมาก็เป็นการอัดปานามามาถึงห้าประตูต่อศูนย์ด้วยคุณภาพด้วย นักเตะนะครับสตาร์ดังๆนะครับไม่ว่าจะเป็นทางหลุยส์ดีอาร์ตอย่างนี้ฟอร์มการเล่นค่อนข้างที่จะโดดเด่นมากนะครับผมด้วยการผลิตสกอร์ความเด็ดขาดในหน้าปากประตูรวมไปถึงสมดุลในเกมต้องยกให้กับโคลอมเบียด้วยซึ่งเบนซ์มองจากกระแสมองจากสมดุลในเกมแล้วมองจากอาออกาลิทึมรวมไปถึงนะครับเจาะลึกลงรายละเอียดแล้ววันนี้นะครับอุรุกวัยเบนซ์มองว่าถ้าเรามองจากผลงานและฟอร์มการเล่นและมองจากอะไรหลักๆหลายๆอย่างต้องยกให้กับโคลัมเบียฟุตบอลคู่ที่สองที่น่าเชียร์ในรอบรองชนะเลิศโคปาอเมริกาเบนซ์แนะนำให้เลือกเชียร์ที่โคลัมเบียใน เก้าสิบ นาทีจะไม่แพ้เป็นอย่างน้อยและโอกาสที่จะเบียดชนะอุรุกวัยใน เก้าสิบ นาทีก็มีให้เห็นเหมือนกันแนะนำให้เลือกเชียร์ที่โคลัมเบียสวยจัดๆครับพี่พี่ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับชอบก็จัดจะประหยัดกันทำไมนะครับผมสองคู่ที่น่าเชียร์ในหน้าช่องวันนี้ยูโร สองพันยี่สิบสี่ แนะนำให้เลือกเชียร์ที่ทีมชาติขวัญใจมหาชนอย่างทีมชาติอังกฤษส่วนโคปาอเมริกา สองพันยี่สิบสี่ แนะนำให้เลือกเชียร์ที่ทีมกำลังติดไฟทีมที่มันกำลังร้อนแรงอย่างโคลัมเบียได้เลยนะครับสุดท้ายเหมือนเช่นเคยนะครับพี่ๆท่านใดอยากได้แนวทางที่มันนอกเหนือกว่าในหน้ากล้องนะครับมาดูผลงานที่มัน exclusive มากกว่าในหน้ากล้องชุดอัลบั้มที่เบนมาพี่ๆ เอฟ ซี ในหมู่บ้านแตกกันมา สิบ วันติด เก้า วันติดนะครับวันนี้วันที่ สิบ แน่นอนนะครับก็เปิดอกเปิดใจเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับ add ไลน์มาตามนี้ได้เลยที่ แอท บี แซด เก้าหนึ่งหนึ่ง แอท บี แซด เก้าหนึ่งหนึ่ง นะครับ พี่พี่ เอฟ ซี หรืออีกหนึ่งช่องทางไปดูได้ที่ใต้คอมเมนต์เบนจะปักหมุดไปให้นะครับสำหรับวันนี้เหมือนเช่นเคยนะครับขอให้พี่ เอฟ ซี ทุกท่านเฮงเฮงปังปังนะครับแล้วก็ขอให้ดูฟุตบอลด้วยความสนุกแล้วไว้กลับมาเจอเจอกันใหม่โชคดีมีชัยโชคชัยมีวัว